สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันท่ามกลางกับกองมหึมา
ช่องใหม่มาแล้วนะ
หลังจากที่เราเห็นกันอยู่ข้างบนนี้นะครับก็คือกล้องนะครับ
อันนี้อันนี้ช่องช่างภาพสายลุย
นี่ บอกได้เลยว่าสิ่งที่อยู่ตรงนี้ซื้อเบนซ์ได้ประมาณสองคันนะครับ
ใส่ถ่านด้วยไหมครับ
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่ <laughs> เจ้าของกล้องนี้ดูหน้าตาก่อนนะครับ
เช็ครูทปั๊บก็แต่อีกแล้ว
อ่าใครย้ายค่ายมาบ้างครับเนี่ยตอนนี้ครับ
ไม่มีครับ
ทั้งหมดแล้ว
sony ตั้งแต่เกิด
โอ้โห
ยอดยอด
ตัวนี้ต้องเข้าแล้วแหละตัวนี้ต้องเข้าแล้วแหละ อ่าสำหรับข้างหน้านะครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหมาดูนะครับดู ใครอยากได้ตัวไหนก็เรียกจิ้มเอานะครับ ตัวนี้
พี่สาถ่ายยัง
บอกได้เลย อ่า
เลิกแล้ว เดี๋ยวเป็นเมมเขา
ตัวละประมาณแสนหนึ่งนะครับ ตอนนี้
เอาไปได้เลย
เอาไปได้ครับ
เพราะว่ากดโทรหายแล้วไม่เป็นไร
ตอนนี้รอกล้องช่อง x n กำลังถ่ายอยู่นะยังไม่ได้เรื่องเลย
ช่องดังช่องดัง
ลืมเมม เดี๋ยวไปเซเว่นไปซื้อเซเว่น
ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
อ่าโอเคแล้วครับผม
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
อ่าอ่าเก็บกล้องใครกล้องมันนะครับ
เมมเมมไม่ได้เมมไม่ได้
เดี๋ยวเรียนไปเลยเปล่า หรือว่าถ่ายกล้องด้วยก็ได้ครับ
โมเมน
ถ่ายกล้องตอนใช้งานอ่ะ
เดี๋ยวเขาย้ายนะเอ็มเดี๋ยวเขาย้าย
ตอนนี้ก็จำกล้องกันไม่ถูกแล้วนะไม่ได้เขียนชื่อนะครับ
ไปดูแค่เลยนี่แหละ
ช่างภาพ
หน้าเส้นไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวเรามาสอบถามอ่าหัวหน้าสีนะครับว่าทำไมถึงใช้ sony ครับผมอ่าพี่สีครับทำไมเราถึงเลือกใช้ sony ครับ
เพื่อนป้ายใหญ่
โฟกัสง่ายครับ
เอาเอาความจริงหรือเปล่า
เอาความจริงครับเอาความ
ลูกพี่สั่งมา
<laughs>
ปากแข็งมาเป็นปีเนี่ยวันนี้เนี่ย
โฟกัสง่ายโฟกัสง่ายบอกเขาหน่อย
ครับทำไมถึงเลือกใช้ sony ครับผม
อ๋อ มันดีครับ ดีมาก
ดียังไงครับ ดียังไง
สุดยอดเลย คุณภาพ เลนส์ GM คมกิฟ
ตัวนี้เป็นอ่าเลนส์เจ็ดสิบสองร้อยตัวใหม่นะครับ ที่บอกว่าเป็นเลนส์เบาที่สุดในโลกนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็มันเบาจริงนะครับ เบากว่าเลนส์อ่า
มาจะแบ่งมุมมาเลย
ยี่สี่เจ็ดสิบตัวเก่านะครับตัวนี้ยังหนักกว่าเลยนะครับผม
ทีมบอกหวีแบ่งมุมมาให้ผมผมลงมาทีหลัง
อ้าวไอโชว์ไปไหนแล้วล่ะ
ตอนนี้เรามีน่าจะทุกช่วงระยะนะครับ ตั้งแต่สิบหกสามห้าเจ็ดสิบสองร้อยนะครับยี่สี่เจ็ดสิบนะครับ เราใช้ GM หมดนะครับ ส่วนใหญ่ของทีมช่างภาพจะใช้เป็น Sony A7 Mark IV นะครับ อ่านี่นะครับ A7 Mark IV นะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราไปก้าว โจรเลยใช่ไหม
แล้วก็บางคนก็เป็นติด อ่า สติกกงสติกเกอร์กันริ้วกันรอยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น A7 Mark IV นะครับ
บอบอวีไม่ต้องไปดูแล้ว
แล้วก็
แชร์แชร์รถ
บอวีเดินเข้าทีเดียว เอ้า
อันนี้
แชร์มุมไม่ได้นะพี่
อันนี้ของใคร ของพ่อโทษป่ะ
อันนี้ อันนี้ของของผมครับของผม
ผมผมตัวนี้นะ
หลังจาก อ่าโอเคครับผม
กับตัวนี้
โอเคครับ อันนี้อะไร
ยี่สิบกับแปดสิบห้า
โอเคครับ